สวัสดีค่ะ พี่นักเรียนพยาบาลยานาพรเมธาบุรณเพรินนะคะ ชื่อเล่นไม่ชื่อพี่อาเจนค่ะ พี่อยู่ชั้นปีที่1นะคะ จากวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานค่าย PreNurseCamp ค่ายเตรียมความพร้อมสู่การเป็นพยาบาลค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกน้องๆที่ได้มาค่ายกันวันนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกับน้องคนแรกของเราวันนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลนะคะ มาค่ายวันนี้เนี่ยได้ความรู้อะไรไปบ้างคะ แล้วก็รู้สึกยังไงกับค่ายวันนี้บ้าง
ก็ได้ความรู้ที่เกี่ยวกับว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนแล้วก็แบบเข้าคณะไหนอะไรแบบนี้ค่ะได้ความรู้ที่พี่ๆมาเล่าเหตุการณ์เล่าอะไรให้ฟังค่ะแล้วก็ใช้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ในการเข้าก็อยากจะแนะนำที่ว่าถ้ายังไม่รู้ว่าตัวเองจะเลือกคณะไหนนะคะก็ลองมาปรึกษาพี่ได้ที่เกี่ยวกับพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะก็ลองมาศึกษากับพี่แต่ละคนได้ค่ะก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ก็มาค่ายวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยแล้วก็ได้ความรู้อะไรกลับไปบ้าง
ก็รู้สึกก็ดีใจนะคะที่ได้เจอกับพวกพี่พยาบาลเหล่าทัพแล้วก็สถาบันต่างๆ ความรู้ที่ได้รับกลับไปก็คืออย่างเช่นหนูอย่างเงี้ยบางครั้งหนูไม่รู้ว่าทุนส่วนตัวกับทุนกองทัพแตกต่างกันยังไงก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ได้คำแนะนำของพี่พยาบาลเหล่าต่างๆค่ะ ก็เชิญชวนให้เพื่อนๆได้มาค่ายกิจกรรมแบบนี้นะคะเพราะว่าจะได้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ชื่อฟีฟ่าครับมาจากโรงเรียนสารสิทธิวิทยาลัยครับก็รู้สึกดีใจที่ได้มาว่าเราจะได้รู้เกี่ยวกับทักษะการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาไว้ต่อมหาลัยก็เชิญชวนให้มานะครับว่าค่ายเนี้ยดีจริงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อเค้กค่ะมาจากโรงเรียนเทศบาล3ชัยวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก็รู้สึกดีรู้สึกได้แบบมีความรู้ใหม่ๆเยอะขึ้นแล้วก็แบบอะไรที่เราแบบไม่ได้รู้มากก็แบบรู้ลึกขึ้นค่ะประทับใจมากๆค่ะแบบพี่ๆน่ารักมากๆก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมากันเยอะๆค่ะแบบคุ้มกับราคามากๆอยากให้มากันเยอะๆ
ชื่อนางสาวอัชราทองนพค่ะมาจากโรงเรียนอยุธยานุสรณ์ค่ะ ชื่ออุ้มค่ะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลค่ะแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับการฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ประทับใจพวกพี่ๆด้วยค่ะก็อยากให้ลองมาค่ะแบบได้แบบ ประสบการณ์หลายๆอย่างในการแบบปฐมพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อบิวค่ะ มาจากโรงเรียนเชียงของวิทยาคมค่ะ ได้ความรู้เกี่ยวกับพยาบาลค่ะ ทั้งพยาบาลเหล่าทัพแล้วก็พยาบาลต่างๆค่ะ
วันนี้ประทับใจอะไรไหมคะในค่ายวันนี้
ประทับใจค่ะ คือได้ความรู้ได้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับการ CPR การคลอดลูก สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถมาค่าย PreNurseCamp ได้ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกของน้องที่ได้มาค่ายในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ค่ายของเรานะคะ ให้ติดตามได้ที่แฟนเพจค่าย PreNurseCamp นะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย